ลูกเนียง อันนี้คือลูกเนียงอ่อนเหรอ แล้วทำไมมันลูกกลมในวันนี้เนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบวาโยยามดึกค่ะ เป็นชวนชิมเนาะ ที่เห็นก็เป็นปลาทอด วันนี้อยู่ร้านแม่ขนมจีนน้ำยาปูนะคะ ป่าตองนะคะ วัดสุวรรณค่ะ แล้วก็ข้าวราดแกงไตปลาค่ะ เขาบอกว่าฉ่ำบุญมาก น้องอุ๋ยบอกว่า ว่าให้ลองชิมลูกเนียงค่ะ แต่ว่าไม่เคยกินเลย เคยกินไปครั้งแล้วมันฝาดนะคะ แต่กินกับสตอดูท่าทางจะรสนะคะนะคะ มาทานกับน้องอุ๋ยค่ะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยเนาะภูเก็ตแย่มาก ลูกเนียงจะรสชาติเป็นยังไง
ฝนตกเหรอ
ไม่ตกแล้ว
ไม่อ่ะ
ปลาทอดไงแม่เขาไอ้นี่เขาใช้เตาถ่านยังทอดอยู่
เหรอ
เขาแอ้มา
มาแล้ว
มาแล้ว
แม่
อืม
มันตัวเล็กนะ
มาแล้ว เอาของกินมาห้อมกัน
ไม่มีจะนอนแล้ว
ทำไมค่อยสบาย
ห้อม
มา
ป่านไม่กล้ากินนะ
อืม อืมโอเค
เหลือสโลตู
พูดต่อ
ชอบกินน่าจะปลูกสวนนะเนี่ยทำสวนเนาะ
ใครอ่ะ ฉันเหรอ อืมฉ่ำบุญมาก ข้าวราดแกงไตปลา วันนี้ปลาทอดตัวสิบห้าบาทนะ อืม ฉ่ำ แกงไตปลานางอร่อยอยู่นะ เวลาป่าตองฝนตกก็ถือว่าเงียบนะ เฉอะแฉะเหนอะหนักอ่ะ
นี่ชอบนะไม่วุ่นวาย
ชอบไหม
ป่าตองวุ่นวายมาก นี่ไม่เคยคิดอยู่ป่าตองเลยนะพูดจริงๆไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ มันสะดวกดีใช่ไหม มันใกล้ที่ทำงานเหรอ
ก็ไม่ชอบอยู่อะ
คุณแม่น้ำแดงเฮโลบอยโซดาแก้วหนึ่ง เหลือป่ะ กินแกงไตปลานี่ก็ต้องกินกับสตอนะ จะเข้ากันมาก มันจะดูแบบ แต่วันนี้น้ำนมจีนน้ำยาปูนางน่ากินมาก ขอบอกปูเป็นชิ้นๆเลย แต่ว่ามี feel คืออยากกินข้าวแกงไตปลามากกว่า ผักแน่นเนืองมากร้านนาง
แม่เอา ข้าวราดไตปลาเหมือนเดิม
อุ๋ยเบิ้ลค่ะ อุ๋ยนางเบิ้ลแล้วแกะลูกตอก่อน กินดีกินร่อยอ่ะ ได้แรงมาก เจริญอาหารเวอร์ ลูกเนียงมันจะเป็นยังไงลูกเนียงนะอุ๋ย
กินสิคะพูดต้องพูดเยอะ
<laughs> นางบอกกินสิคะไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวรู้ แรงมากอ่ะ แรงมากเธอเบิ้ล
เอาแต่มันกับนั้นคุณแม่มันกับหน่อไม้
อืม
อะไรก็ได้หนูกินได้หมดแหละมัน
นะ เนี่ยลูกเนียง
ไตปลาอร่อยมาก
แต่ปลาอร่อยเนาะ
พูดเลยไตปลา
คุณแม่แต่ปลาร้านคุณแม่เขาอร่อยอยู่แล้ว กลับเปลี่ยน ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ก็จะกินอยู่นะเบิ้ลเบิ้ลอ่ะ จะเบิ้ลแบบขนมจีนน้ำยาปูอย่างเงี้ยอ่ะ
อากาศเปลี่ยนหรืออย่างหนึ่งคือ
ดัดจริต
ดัด
อืม
แมวชีกินอาหารแมว
ยังคนเบื่อปลาแหละแมวที่เนี่ย ไม่งงแมวทำอืมมะเขือกรอบหวาน
เขินเลิศ
นะ ลูกค้านางเริ่มทยอยมาแล้วค่ะ เนาะเดี๋ยวไงเราขอตัวกินก่อนเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้า ถ้าใครอยู่แถวป่าตอง มาภูเก็ตก็ลองแวะมากินนะคะ ร้านอยู่เส้นเอ่อ นาในนะคะ เซเว่นข้างๆวัดสุวรรณคีรีค่ะ ราคาตั้งแต่สี่สิบบาทขึ้นไป ปลาก็ตัวละสิบห้าบาทขึ้นไปค่ะปลาทอดนะ